ในศตวรรษที่การเชื่อมต่อทวีความจำเป็นขึ้น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน มนุษย์จึงเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารให้พร้อมก้าวเข้าสู่โลกยุคดิจิทัล ยุคดิจิทัล ยุคแห่งการสื่อสารเชื่อมโยงในหลายมิติ ทั้งข้อมูลข่าวสาร ความรู้ นวัตกรรม รวมถึงความบันเทิง เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เราก็สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล เปิดโลกแห่งการรับข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว ทุกที่ ทุกเวลา เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย ส่งผลให้รูปแบบการใช้ชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนมีคนส่วนหนึ่งที่วิ่งตามทัน ในขณะที่บางส่วนอาจตามไม่ทัน 3BB มุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่โลกยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ และพร้อมที่จะจับมือเคียงข้างคนไทยทุกคนเพื่อก้าวไปด้วยกัน บริษัท Triple T Internet จำกัด หรือ 3BB เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการรายใหญ่ของประเทศ มีธุรกิจหลักคือเป็น Internet Service Provider ซึ่งได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบที่ 1 จาก กสทช. 3BB มีโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกคุณภาพสูงที่เป็นของตัวเองมากที่สุด ตอบสนองทุกการใช้งานทั้งในบ้านและนอกบ้าน นับเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเพียงรายเดียวที่มีโครงข่ายครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัด และเป็นที่ไว้วางใจของลูกค้ากว่า 3.3 ล้านรายทั่วประเทศ 3BB เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการให้บริการอินเทอร์เน็ต เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองทุกรูปแบบการใช้งานของลูกค้า ด้วยความเร็วสูงระดับกิกะบิต เริ่มต้นที่ 1 กิกะบิตต่อวินาที 3BB เป็นผู้ผลักดันความเร็วในการให้บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลายของลูกค้า รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารขององค์กร ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารที่รวดเร็ว เราพร้อมเป็นเพื่อนที่จะอยู่เคียงข้างลูกค้า และคอยสนับสนุนธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโต ในปี 2019 ได้เปิดบริการ Smart Mesh นำเสนออุปกรณ์ Mesh Wi-Fi ประกอบกับเทคโนโลยี AI เพื่อใช้ในการจัดสรรการรับส่งข้อมูลเป็นรายแรกของโลก เปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานในรูปแบบเดิมๆ ในการเล่นเกมและสตรีมมิ่งด้วยสัญญาณที่กระจายอย่างต่อเนื่อง และครอบคลุมมากขึ้น ตอบโจทย์ก้าวแรกของ Home Solution ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทมุ่งมั่นที่จะให้บริการเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมิติมากขึ้น ในบริการด้าน Home Solution ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์อัจฉริยะที่ช่วยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในบ้าน ด้วยแนวคิดที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลูกค้า และเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคดิจิทัล 3BB จึงก้าวสู่บทบาทของ Telecom and Media Company ที่จะพัฒนาจุดแข็งในด้าน network และต่อยอดบริการคอนเทนต์ความบันเทิง ให้เติมเต็มการใช้งานของลูกค้ามากขึ้น ในปี 2020 3BB TV เซ็นสัญญาเป็น Exclusive Partner ร่วมกับ HBO เปิดตัวบริการ Gigatainment มอบประสบการณ์อินเทอร์เน็ตความเร็วระดับ 1 กิกะบิตพร้อมคอนเทนต์ระดับพรีเมียมจาก HBO Go และ Monomax นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับ KT Corporation ผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคมอันดับหนึ่งจากเกาหลีใต้ ในฐานะพันธมิตรด้านเทคโนโลยี และที่ปรึกษาทางกลยุทธ์ เพื่อให้บริการพรีเมียมสตรีมมิ่งผ่านแพลตฟอร์มของตัวเองอย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้ชื่อ 3BB TV ที่ลูกค้าสามารถรับชมคอนเทนต์ได้ทุกที่ทุกเวลา อีกหนึ่งบริการที่ทำให้ทุกการเชื่อมต่อเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน 3BB ได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ dtac เปิดตัวแพ็กเกจ GigaSIM Plus ออกแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านและมือถือ ตอบสนองการใช้งานทั้งในบ้านและนอกบ้าน 3BB มาพร้อมบริการ 3BB Wi-Fi กับการขยายจุดเชื่อมต่อในพื้นที่สาธารณะกว่า 80,000 จุดทั่วประเทศ อำนวยความสะดวกในการใช้งานได้ทุกที่ เพื่อการบริการที่รวดเร็วและทั่วถึง เรามี 3BB Shop กว่า 400 แห่งทั่วประเทศไทย และมีแอปพลิเคชัน 3BB Member ที่ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ครบ จบในที่เดียว และยังมีโครงการ Privilege และ Reward ที่มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า และคะแนนสะสมจากการชำระเงินที่สามารถนำไปแลกบริการเสริม ของพรีเมียม และส่วนลดร้านค้าชั้นนำ กรณีต้องการความช่วยเหลือ 3BB มีพนักงาน Contact Center กว่า 600 ชีวิต ที่คอยให้บริการตอบข้อซักถาม แนะนำบริการ และรับข้อร้องเรียน หรือปัญหาการใช้งานต่างๆ ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมยังมีวิศวกร และทีมช่างที่มีศักยภาพ ประจำอยู่ตามศูนย์บริหารงานในแต่ละภูมิภาค พร้อมที่จะแก้ไขเหตุขัดข้อง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในบริการหลังการขายว่า จะได้รับการดูแลอย่างดี นอกจากความยึดมั่นในจริยธรรมของการดำเนินธุรกิจแล้ว เรายังเสริมสร้างการพัฒนาสังคม โดยเฉพาะในด้านการศึกษา ซึ่งถือเป็นพันธกิจหลักของบริษัท ในโครงการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาฟรี โดยติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งความรู้ได้อย่างไม่มีข้อจำกัด รวมทั้งสิ้นกว่า 2,200 โรงเรียนทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีโครงการ Telehealth ที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลชั้นนำเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถให้คำปรึกษาทางการแพทย์ และการดูแลสุขภาพแก่ลูกค้าในแบบทางไกลได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย เพื่อให้องค์กรสามารถเติบโตควบคู่ไปกับสังคมได้อย่างยั่งยืน อีกหนึ่งความภูมิใจของเราคือ รางวัลเกียรติยศ The Best Fixed Internet Performance ในปี 2019 จาก nPerf โดย 3BB สามารถทำคะแนนความเร็วรวมได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายอื่น ตอกย้ำความเป็นผู้นำเน็ตบ้านอย่างแท้จริง ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของ 3BB ที่มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรและเทคโนโลยี สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมอบบริการที่มีคุณค่าและดีเยี่ยมให้กับลูกค้า ควบคู่ไปกับการตอบแทนคืนสู่สังคม เราจะเดินหน้าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมเคียงข้างคนไทยทุกคนให้ก้าวไปสู่โลกยุคดิจิทัลด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง